เราก็ ปลูกเรียบร้อยแล้ว พอปลูกเสร็จเราก็ต้องรดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มพอดีพอดีแต่ว่าไม่ต้องแช่นะ เหมือนผักกางมุ้งเลย แต่นี้เรา นี่เราผูกแขไปอย่างนี้เลย กันไก่ กันไก่เข้ามาเขี่ยครับ นี่ แล้วค่อยมาติดตามผลงานกันต่อไปครับว่าผักหอมเราจะสวยสดงดงามแค่ไหนครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดี